โยนดีก็โม <laughs> ชะเอออะ ชา ยิ้มแม่ล่ะยิ้มแม่ แล้วมีซื้อพร้อมแกซื้อนางสาวทีนะครับให้นางสาวที ห้ามผวนนะครับเด้อห้ามผวน ทุกคนชื่อนางสาวทีหมดเลยนะ อ้าว ชุดนี้มาพร้อมกับสายฝนครับ